ไหล
เอายายจืนบาบาสารพันไข้เลือดออก
โรคภัยมีมากหลายอัน
โอ้ย อีปอบจืดเมือง
อะไร
มึงว่าให้มันสูงสูงกว่านี้ไม่ได้นี่เด่น
ว่าสูงสูงหน่อย
ได้เลย
อ้าวไปไหน
ไปยังเดี๋ยวเดี๋ยว จะขึ้นไปยังหัน
เอาว่าสูงสูงอ่ะเนี่ย
โอ้ยเขาบอกใครว่าเสียงสูง
ปอบตัวนั้นก็บอกว่าเสียงสูงเด้
โอ้ยอีนักเล่นไง
มันหาตกมาตายสิได้ว่าน้ำมูบ่
เอาไง
นักเล่นบ่คือบ้านคือเมืองมันเคยมีเกี่ยวนมขัดหลัง
มาไงเนี่ย
นั่งลง ว่าสารพันไข้เลือดออก
เสียงสูงป่ะ
เออ
โรคภัยมีมาก
โอ้ยกูสมแขวกูได้
คันว่าสูงก็สูงอาจจะกูแสบดาก
เอาพอดีให้มูวาน้ำใด
โรคภัยมีมากหลายอันตรายมากับน้ำมีน้ำ
ค้างในถ้วยในสางกระโปกะลา ให้ความทีม
แม่น
ว่าอยู่น้ำอย่างรถความให้หมดอย่าให้มี
เป็นอย่างจังให้ควมมาควมทำไมควมทำไม
อะไรคนมีปัญหาเด้
มีคนถาม
ถามเนาะ
ยุงลายสิมาไข่มันสิกลายเป็นแมงงองแงง
แมงงองแงงนี่มันคืออะไรอ่ะ
กูตอบได้มันคือเงียป้ากับ
โอ้ย
ใช่ไหมน่ะ
แน่เนาะ
บอบอบอมันเงียปากาดสิบอกชัดๆมันคือลูกยุงลาย
ยุงหลายมันเป็นตัวจังใดอะมันตัวใหญ่ซ้ำโตสร้างบ่
บอบอบอตัวใหญ่กาดผู้ได้สิเป็นใครและเลียละออก
ไข้เลือดออกนี่มันออกมองใดยง
กูตอบได้มันออกจากมองหนี ซอหาแม่มึงทีซอละซอซอละซอกูละลำคาญด้วย
สอ ซอนั่นซอนี่เขา
มึงเห็นว่ามองใครเลือดออกอ่ะ บอกพอมึงได้บัดเนี่ย
เออต่อไปนี่กูจะจำใส่ใจกูจนวันตายพอละกูจะไปสอกไปถามใครอีกจักทีนี่นี่
เจ้าโมหูอีหลีติยาย
ว่า
ไข้เลือดออกหรือขั้นเจ้าโมหูต้องไปถามองค์การอนามัยหรือไปถามอสมตามหมู่บ้าน ถามพ่อเยชลี่เนี่ยพ่อเยชลี่เป็นอสมอยู่อนามัยตำบลหนองไผ่มันมาใกล้เมืองอุดร
กูว่าถามผู้ใดทั้งนั้นแหละ
ถาม บ่ถามเลยบ่
ว่า
บ่จากหูเลย
ว่า
เออเอา
เดี๋ยวมันจะออกมองหันอีกแหละ
เออมันยานมันยาน
บัดนี้มาว่าสารพันแนะนำตัวซื้อไผซื้อมันว่าไผว่ามัน
จ้า
ให้ไผเป็นผู้ขึ้น
พูดนะผู้หัวหยองหยองเลี้ยงเลี้ยงหนากอกวอกขุมตาดำๆนั่นเบื้องหน้าแล้วไปแต่ขืนเก่งอยู่
ขึ้นหยังละเบ้าดีๆเด้อปากไว้แต่กินชีเด้อ
โอ้
ขึ้นสารพาน
เออ
โอ้ยมึงจะว่ามันขึ้นมะพร้าวก็ว่ารถน่าเจอ
บ่บ่กล้าว่าแล้วสิว่าข่อย
ขึ้นบักเผา ขึ้นมาล่างหน้าพ่อมึงติบักเผา
เอามึงก็วางใช่แหลม
หลายเที่ย
พระชันมึงก็ขึ้นมาจากหาลูกด้วยแหลมเด้อ
ขึ้นมาอย่างหลายแท้
เอามาเผื่อพ่อมึงด่า
เอ้ยพ่อก็ตายได้สามปีแล้วยังแต่จะทำบุญ
เอ้า พ่อตายอ่ะ
โอ้ยยุกใจปานไหนงั้นไปโมน้ำมัน
บ่ถามผู้ซื้อว่าพอเราตายบ่สันดอก
ตายคือกันนั่นล่ะก็พอมึง
เอาละ
อยู่ซื่อ
ต่างคนต่างไต่บนทุกคนเลยล่ะเป็นกระพ้าบนทุกคนเลยล่ะ
จังไรเจ้าของกระตายตัว
เอาว่าเจ้าเนี่ยเป็นผู้ผ้ามูว่า
ว่า
เออ
เอาว่ากระตั้งโตตัวตั้งเตรียมเนี่ยเตรียมโตตัว
เออ
เอาตั้งใจว่านะเม่
นะโม
อุ้ยนะเม่พะนะกูว่ามันรถ
โอ้ท่านี่แม่มาคือลิงสิสดน้ำฮอนแต่เนาะ
โทษหาพ่อมึงตีลำห้อนน้ำแข็งอยู่ไกลไปได้เขาก็ไปย่างไปซื้อ
เอาละว่าจะพิษกันไหม
ผิดกัน
สิสดเท่ยัง
ว่ามันมันแกงมากระเบาบ่
หมดสมัยแล้วล่ะนะมาตัดโส
นั่นนะโมตัสสะ
อันเดียวกันละนะโมตัสสะลาภะคะวะโต
โอ้
อะระหะโตหกโตเกโตแปดโต
คือหลายตัวเธออยู่เนี่ย
น้อยโตมันที่คู่กันจีมันมาหลายคน
โอ้ย
โอ้เอาหรอก
บัดนี้จากได้ก้าวเป็นเรื่องเล่าให้เพิ่นฟัง
จะรู้ว่าพยานจากคนดังมาร่วมกันจากคนดังมาร่วมกัน
คนที่หนึ่งสื่อแหลมทองพวกพี่น้องเบิ่งให้ดี
คือลิง
มาเบื่ออีนี่แท้นอน
ต่อ
อืมนอนอยู่เสียงอีสานมาสามสิบปีแต่ว่าบ่มีขี่ซีกีแต่ว่าบ่มีขี่ซีกี
เขียดแห้ง
เฉียดแห้งจนบ่มีขี้สีกีแม่นตีมึงมีเมียหลายไปเล่นใต้แต่บังไฟ
ดวงมือมันบ่หายมันชิบหายมึงหูบ่มึงหูบ่มึงหูบ่
อดเด้ออดเด้อใจอดเด้อใจอดเด้อใจ
บ้านกูสิยัน
สิไปสิไปใส่
กูสิไปละ
เอาไม่เอาไม่เอาเอาเอา
เฮ้ยเอาสองสอง
เสีย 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 สองจ้า สองจ้า
พี่น้องเคยเห็นโบลิ่งขึ้นคู่มวย เอาผู้ต่อมาปะผู้ที่สอง
มึงถีบกูให้หยังแหลม
พูดพี่ ขึ้นเจ้าหันแล้ว
คนที่สองโดนเตะปาก
ซื้อจากของนั่นแหม่
ให้ว่าซื้อดิ
คนที่สองตามตลอดชื่อคำมอดพรคุณเดชพี่น้องโปรดสังเกตนะข่าวพิเศษนี่นะคือคำมอดข่าวพิเศษคือคำมอด
โอ้ยฝ่าสักบ่พาปากมันเนาะ เลี้ยวไปว่ามันแม่งครับ ข่าวพิเศษคือคำหมอข่าวพิเศษปะนะ
เอาอีปอบเดี๋ยวมึงจะอิจฉาอะไรกูเดี๋ยวนี้
เนี่ย
กูจะว่ายังไงกับช่างกูไม่ได้ไม่อยู่น้ำกู
เอาเอาพันพันพัน อ่ะแม่ใหญ่ยง คนที่สาม
เอาเย่ง
แม่ใหญ่ยงคนที่สามพี่น้องมาถามว่าเป็นจังใด แม่ใหญ่ยงตอบไวๆไข่มืดปีง บ่ได้
ไม่อย่างเนาะ
จังแมนคอยเหลือใจเห็นของใหญ่ ว่าได้ จังแมนคอยเหลือใจเห็นของใหญ่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
จะได้ตุ่น
เป็นอย่างไรพี่จางคอย
ลามกนะคุณเหยียบข้ามเนี่ย มึงอย่ามาลามกนะ
ไว้
เป็นอย่างไรพี่จางคอย บ่ได้
แหลมเอ้ยมึงหูบ่หมอบอกว่าใส่บอดีใส่บอดีใส่บอดี
ใส่บอดี บ่ได้
ก็ยังบอกแล้วว่ามือบันทึกหาโมเลี้ยงลามก น่าเกลียด
ขอโทษไม่อยากอ้ำอึ้ง
ยืด ยืด ไปอยู่ไฟบางหันก็มี
คืออย่าง
เอานั่งลง
ว่าเป็นผีในหนัง
มันมีมารยาทจะคนเลยเหรอ
โอ้ว่า
แม่น
คนที่สี่มี
เดี๋ยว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 ไล่หยัง
อะไรแมงวัน
แมงวันมาหยัง
มันมาต่อมารยาท มีมารยาทหลาย
คนที่สี่มีความหมายคือปะฟอนไม่ได้เพอ
โอ้กูเกลียดปากอีปอบนี่เด้อ
เพลงดาคือสอนมันต้องทน มือเข้มเข้ม
บ่เข้มอยู่นี่มันแก่ขี้ดังมาใส่
ขี้ดังมาสั่นกูว่ามันหัวบักหอยจูบ เพลงดาคนสอนมันต้องถอนมันต้องถอนมันเป็นละงึกงักงักมันเป็นละงึกงักงักเป็นเกยเป็นกะอากมันเป็นละสลงเสียงเลงมันเป็นละสลงเสียงเลงเป็นมะรงแล้วก็เป็นมะเร็ง อุ้ยกูก็วางสิ
สิผ้าหมูไปตาย
กูบ่เอาเด้อมาเล่ง
บ่เป็นดอกมะเร็งนั่น
มึงว่าจะเกิด
เจ้าเจ้าเจ้าว่า
คนที่คนที่ไหน
คนที่ห้า
คนที่หาบากว่าหมูไผ่กะหูผู้เบากินแมว
อืม
คนขอฟังแซวแซวละผู้เบากินแมวราคาเดเพียบวีลีลาวดีตูนฮาน
ห่วย
ลูกเขยเทวดา อยากจะเป็นเจ้าของโรงสี นักเลงหมาน้อย ในใจอยากได้เหมือนบ้าน
เจ้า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 
กระเทยชนบท
เจ้าเว้ย
มีแต่เพลงค่อยได้นั่น
โอ้
ไล่ซื้อเพลงผู้อื่นน้ำแน่
อ่อนซ่อนตัวไผสิว่าเพลงผู้อื่นม่วนเนาะ
โอ้ยปอบมึงเอ้ยมึงจะว่าแต่เพลงมึงนี่พออยู่คนเดียวเนาะ
ม่วนเลยเพลงข่อย
เออเพลงกูก็พอเด้อเฮ้ย
เพลงหยังเพลงเจ้าเพลงม่วน
เอาเพลงวิ่งว่าวนั่นเด้พี่น้องขออยู่นี่จะร้องให้ฟังอยู่จักหน่อย
วิ่งว่าว
โอ้พี่น้องเอ้ยต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศ
อืม
ที่ทำให้ ผมได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานด้วยผลงานเพลงวิ่งว่าวไปเข้าเฝ้ารับรางวัลมาแล้ว พร้อมกับมันต้องถอนอีนางฝ้ายค่ะ
พี่น้องอย่าลืมนะครับต้องของแท้ของจริงด้วยนะครับจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
จ้า
วิ่งว่าว
ฮะ
คันว่ามันมวนว่าเป็นสารพัดในฟังเนี่ย
ว่าจะไหนกับบ่ม่วนสิว่าทำนองไหนกับบ่ม่วนเพลงเนี่ย
เออมึงฟัง
บ่ขอบ้านเลย
เอาว่าว่า
มันเป็นนะส่งลงเสงเลงมันเป็นนะส่งลงเสงเลง
โอ้ยอีมอดอันทรงลงเซงแรงนะเพลงอีฉันนะคะ
เอากูรู้อยู่ว่าเพลงมึงนะกูกำลังจะลองบอกพี่น้องว่าเพลงนี้บ่แม่นเพลงกูสันเด้อ
ออกแปลวเนาะ
ว่าเพลงเจ้าของบ่ได้นั่นพอ
เอาเมื่อครั้งนั้นมีนางวิ่งเป้านะจำได้ไหมเล่ากระทุงหัวทะเล ให้ผีเป็นคนวิ่งเอาให้อีนางเป็นคนส่งนะพอถึงสายทงก็ติดลมถมเทพี่สาวน้องชักละพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวอาชักชักชักอาสาวสาวสาวเอาชัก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 
อีนี่แม่นาเกลียด
เกลียดอีหยัง
มึงเฮ็ดหยังมัน
เฮ็ดมิวสิกใส่เพลงเขา
นั่นคันว่าเพลงกูบ่ม่วนมึงก็ยังมาชักใส่อยู่
เศร้าแน่
มันบ่มันมันซักได้บางหนึ่งนี่ มันหยุมก็หยุมสุ่มเพลงเจ้ามวนบ่ย่ายจืด
โอ้ชนะเป็นแทบปีนี้มุ้ยเพลงชุดไม่ชุดแต่ลูกเขยเทวดานี่
เพลงเจ้า
เพลงข่อยนี่เพลงอยากจะเป็นเจ้าของโรงสีเนี่ย
อ่ะ
ม่วนแน่
กูก็อยากจะเป็นเจ้าของซิปล้อคือกัน
เป็นหยังคืออยากจะเป็นเจ้าของชิปล้อ
เอาถ้ารถสิบล้อกูไม่บรรทุกเขาไปโรงสีมึงจะได้สีไหน
คือว่ามื้อนั้นข่อยบ่สีเลยหะนะข่อยสิไปหาหาบเอาอยู่น้ำเหล้าให้เจ้านะ
ยกเลิก
ยกเลิกเลยบ่อยากให้เป็นชิปล้อนะ
ก็สั่นกะว่าให้เป็นสารพันเนี่ยฟังเนี่ย
เอามาว่าเป็นสารพัน
เอออยากจะเป็นเจ้าของโรงสี
บ้านเฮาละมีโรงสีเดียวบ้านเฮามีโรงสีเดียวถึงสีข้าวเหนียวถึงสีข้าวเจ้า สีเขาละเพิ่นกะฟ้าวฟ้าวสีเขาเพิ่นกะฟ้าวฟ้าวนอนชิวมันยาวเพิ่นเลยฟ้าวสี สีเขาเพิ่นเขาหน้า
โอ้ย
ไม่ยัง
ตบปากมึงจักบาทได้ได้อีเจ็บ
ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง
เอ้ยอีนี่แม่
อะไร
มึงสั่งบอกแค้นตายแท้
ยัง
จะได้สีเขาจะเอาเขานำ
ว่ามัน
อะไร
ห้ำ
โอ้รำ
โอ้ ห้าม
ทำนองสารพันบังคับ
จ้า
เอาว่าไป
เอาไหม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 
สีเขาเพิ่นเอาเขาน้ำสีเขาเพิ่นเอามาน้ำเพิ่นฉีดเงินนำเพิ่นบ่ได้สีฟรี บางเถื่อเพิ่นสีบ่ดี บางเถื่อเพิ่นสีบ่ดีย้อนเจะควางลงสีเพิ่นขี้คานสี
คนจังหนึ่งก็คือ
มึงว่าให้มันเพราะๆให้กูเต้นได้ดึงไหม
อยากเต้นแม่นบ่
เออ
บ้านเฮาละมีโลงสีเดียวเด้อบ้านเฮาละมีโลงสีเดียวทั้งสีขาวเหนียวทั้งสีขาวดำสีขาวละเพิ่นกะเฝ้าเฝ้าสีขาวละเพิ่นกะเฝ้าเฝ้าน้องคิ้วมันยาวมันเลยเฝ้าสี สีขาวเพิ่นเอาห้ำขาวน้ำเด้อสีขาวต้องเอาห้ำมาน้ำมันคิดเงินน้ำบ่ได้สีฟรีบางเทื่อเพิ่นสีดีดีบางเทื่อเพิ่นสีบ่ดีจนจะของโลงสีเพิ่นขี้ขาดสี สีขาวสีขาวสีขาวเว้ยสีขาวสีขาวสีขาวเว้ยสีขาวสีขาวสีขาวเว้ยเสีย เสีย